Sirichai Fabric สวัสดีค่ะ ไอเดียงานผ้าในวันนี้นะคะ ตาจะมาสอนเพื่อนๆทำ ปลอกคอแบบผูกโบสำหรับสัตว์เลี้ยงกันค่ะ จะมีอุปกรณ์และวิธีการทำอย่างไรบ้างนั้นไปรับชมกันได้เลยค่ะ อุปกรณ์ในวันนี้นะคะ ตาก็จะใช้เป็นผ้าคัตตอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ลายคริสต์มาสค่ะ เทปหนามเตย เข็มหมุด กรรไกร ปากกาแล้วก็ไม้บรรทัดค่ะ ส่วน pattern นะคะ ต้าใส่ลิงก์ดาวน์โหลดเอาไว้ให้ใต้คลิปวิดีโอเรียบร้อยแล้วค่ะ อุปกรณ์พร้อมแล้วเราไปรับชมวิธีการทำได้เลยค่ะ ในขั้นตอนแรกนะคะ ให้เพื่อนๆทำการดาวน์โหลด pattern แล้วก็ตัดออกมาตามเส้นรอบนอกนะคะ ก็จะได้ pattern ออกมาแบบนี้ค่ะ จากนั้นนะคะ ให้พับผ้าเป็นแบบนี้ค่ะ ให้ขอบผ้านะคะ วางชิดกับตัวที่เขียนว่า วางลงบนขอบผ้านะคะ ขอบผ้าด้านพับจะอยู่ด้านนี้นะคะ จากนั้นก็ตัดออกมาตามจำนวนที่กำหนดเอาไว้เลยค่ะ ก็จะมีทั้งหมดสี่ชิ้นนะคะ พอตัดออกมาแล้วเราก็จะได้ผ้าออกมาแบบนี้ค่ะ เราจะใช้ผ้าทั้งหมดสี่ชิ้นนะคะ ต่อมานะคะก็กลับมาที่แพทเทิร์นค่ะ เราก็จะมาตัดตามเส้นด้านในนะคะ แล้วก็ใช้กรรไกรค่ะ ตัดตามเส้นโค้งนี้ได้เลยค่ะ พอได้แบบนี้นะคะ เราก็จะกลับมาที่ผ้าค่ะ ให้ความด้านผิดของผ้านะคะ หงายด้านผิดของผ้าขึ้นแบบนี้นะคะ แล้วก็วางทาบลงไปเลยค่ะ ให้ปลายของแพทเทิร์นนะคะ ชนกับตัวปลายผ้าแบบนี้ค่ะ จากนั้นนะคะ เราก็จะใช้ ปากกาค่ะ ลากเส้นตามตัวขอบแพทเทิร์นเลยนะคะ ลากเส้นเสร็จเรียบร้อยนะคะ เราก็จะได้ชิ้นงานออกมาเป็นแบบนี้ค่ะ จากนั้นนะคะ เราก็จะทำการประกบด้านถูก ของชิ้นงานทุกชิ้นนะคะ จับคู่เข้าหากันแบบนี้ค่ะ แล้วก็ยึดชิ้นงานเอาไว้ด้วยกันนะคะ ด้วยเข็มหมุดหรือว่าไม้หนีบก็ได้ค่ะ พอเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะนำชิ้นงานไปเย็บค่ะ โดยที่เราจะเย็บรอบชิ้นงานเลยนะคะ ส่วนเส้นที่เราได้ทำการขีดเอาไว้ก็เย็บตามเส้นไปได้เลยค่ะ เราจะเว้นช่องกับด้านผ้าเอาไว้ตรงกลางชิ้นงานประมาณ สามถึงห้า เซนนะคะ ทั้งสองชิ้นเลยค่ะ นำทั้งสองชิ้นนี้ไปเย็บได้เลยค่ะ เย็บเสร็จเรียบร้อยนะคะ ก็จะได้ชิ้นงานออกมาเป็นแบบนี้ค่ะ จากนั้นนะคะก็ให้ใช้กรรไกรค่ะ ตัดส่วนเกินรอบๆชิ้นงานออกมาค่ะ ตัดเสร็จเรียบร้อยนะคะ เราก็จะทำการกลับด้านถูกออกมาค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะได้ชิ้นงานออกมาเป็นแบบนี้ค่ะ จากนั้นนะคะ เราก็จะนำไปเย็บทับรอบชิ้นงานค่ะ เย็บทั้งสองชิ้นเลยนะคะ เย็บเสร็จเรียบร้อยนะคะ เราก็จะได้ชิ้นงานออกมาแบบนี้ค่ะ ช่องกลับด้านผ้านะคะ ก็จะถูกเย็บปิดไปด้วยเลยค่ะ ต่อมานะคะ เพื่อนๆก็ให้ตัดตัวเทปหนามเตยนะคะ เอามาทั้งด้านขนแล้วก็ด้านหนามนะคะ ขนาดประมาณ ห้า เซนติเมตรค่ะ จากนั้นนะคะ เราก็จะทำการติดเข้าไปที่ด้านปลายที่เป็นส่วนสี่เหลี่ยมแบบนี้นะคะ ติด ติดแนวนอนแบบนี้นะคะ เราก็ใช้เข็มหมุดค่ะ ยึดชิ้นงานเอาไว้ด้วยกันค่ะ ก็จะได้ออกมาเป็นแบบนี้นะคะ ส่วนอีกด้านนะคะ หากต้องการให้ด้านนี้เป็นด้านนอกนะคะ ก็ให้กลับด้านขึ้นค่ะ แล้วก็ใช้ตัวด้านขนนะคะ วางลงไปค่ะ แล้วก็ยึดชิ้นงานไว้ด้วยกันเลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยนะคะ เราก็จะนำทั้งสองชิ้นนะคะ ไปเย็บค่ะ เย็บเป็นสี่เหลี่ยมนะคะ แล้วก็เย็บทับผ่านกลางแบบนี้ค่ะ ทำเหมือนกันทั้งสองชิ้นเลยนะคะ ติดเทปหนามเตยเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะได้ชิ้นงานออกมาแบบนี้ค่ะ จากนั้นนะคะ เราก็จะมาประกอบตัวปลอกคอกันเลยค่ะ วิธีการทำนะคะ ให้เพื่อนๆใช้ด้านของเทปหนามเตยนะคะ ประกบเข้าหากันแบบนี้ค่ะ จากนั้นนะคะ เราก็จะมัดเป็นโบค่ะ ถ้าต้องการให้พอดีกับคอน้องหมาน้องแมวนะคะ ก็ให้นำน้องหมาน้องแมวมาวัดรอบคอก่อนก็ได้ค่ะ นี่ต้าจะสอนวิธีการมัดเป็นโบก่อนนะคะ วิธีการทำขั้นแรกนะคะ ให้นำทั้งสองด้านมาไขว้กันแบบนี้ค่ะ พอได้แบบนี้นะคะ เราก็จะพับด้านหนึ่งลงค่ะ และดึงขึ้นแบบนี้นะคะ จากนั้นค่ะ จับปลายด้านนี้ขึ้นนะคะ แล้วก็นำมามัดเข้าหากันค่ะ จากนั้นก็ค่อยๆขยับนะคะ ให้ตัวส่วนของตรงกลางนะคะ ออกมาเป็นแบบนี้ค่ะ เป็นลักษณะของการปิดปมนะคะ แล้วก็ค่อยๆจับปลายผ้าไปเรื่อยๆค่ะ ระหว่างนี้ก็รูดให้ปลายผ้านะคะ แน่นขึ้นด้วยค่ะเสร็จเรียบร้อยนะคะ เราก็จะได้ปลอกคอโบแบบนี้แล้วค่ะ เดี๋ยวเราลองนำไปใส่กันดูนะคะ วิธีการใส่ปลอกคอแบบนี้นะคะ หลังจากที่เราวัดรอบคอน้องๆ แล้วก็ทำการมัดเป็นโบเรียบร้อยแล้วนะคะ ให้เพื่อนๆนะคะ ดึงส่วนของเทปหนามเตยออกจากกันแบบนี้ค่ะ แล้วก็ใส่เข้าไปที่คอน้องได้เลยค่ะ ก็จะได้ปลอกคอโบน่ารักน่ารักแบบนี้แล้วค่ะ ลองไปทำตามกันดูนะคะ ไม่ยากเลยค่ะ ก่อนจากกันวันนี้นะคะ กดติดตามช่อง Sirichai Fabric ของเราไว้ด้วยนะคะ และต้าจะนำไอเดียงานผ้าที่ทำง่ายๆมาฝากกันอีกค่ะ ขอบคุณทุกการติดตามรับชมนะคะ ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ ขอบคุณค่ะ